สวัสดีชาวธาตุดินนะคะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปข้อความจากคนรักเก่าของเพื่อนๆชาวธาตุดินนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะ พลังงานในคลิปนี้นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่ จบความสัมพันธ์ไปแล้วเนาะ และก็ เขาคนนั้นนะคะ เป็นคนเก่าไปแล้วนะ ก็คือคุณกับเขานะคะ ในเวลาเนี้ย ไม่ได้คบกัน ไม่ได้คุยกัน จบกันไปแล้ว เลิกกันไปแล้วนะคะ ยุติความสัมพันธ์กันไปแล้วเนาะ เป็นคนเก่าคนไกลนะคะ เป็นคนที่ห่างเหินกันไปแล้วนะคะ เราก็มาเช็คพลังงานกันในคลิปนี้เนาะ มาส่องกันนะคะว่าเขาคนนั้น คนเก่าๆของคุณเพื่อนๆนะคะ เขาเป็นอย่างไรบ้างเนาะ ตอนนี้ตัวเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เขาอยากจะ take action อะไรกับคุณไหมนะ แล้วก็ข้อความนะคะ ที่เขาคนนั้นอยากจะ ฝากนะคะ ฝากถึงตัวคุณ อ่ะ เราไปดูกันที่ พลังงานนะคะ ของตัวเขาในเวลานี้ ตอนนี้เนาะ ตอนนี้นะคะ ตัวเขาเป็นอย่างไรบ้างนะ ไปส่องชีวิตเขากัน ตอนนี้ตัวเขาเป็นอย่างไร ชีวิตของเขาเป็นอย่างไรบ้าง ตั้งแต่ที่ เลิกกันไป จบกันไปนะคะ ไม่คุยกัน ไม่สนิทกันเหมือนเดิมกับตัวคุณเนาะ <coughs> ชีวิตเขานะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ไปดูสิ หกดาบนะคะ แปดเหรียญ สี่ดาบ The Star นะคะ อาจจะมีพลังงานของชาวราศีกุมก็ได้ด้วยนะ และก็สองถ้วยอ่ะ ชาวธาตุดินนะคะ ลืมบอกเนาะ ชาวธาตุดินนะคะ ก็คือชาวราศีพฤษภ ราศีกันย์ แล้วก็ราศีมังกรนะคะ ช่องของเราแบ่งวันที่นะคะ ตาม เอ่อ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ แต่ว่า ถ้าเพื่อนๆนะคะ จะชมแบบไทย ชมแบบลัคนาราศีนะคะ จะชมแบบไหนก็ได้เนาะ ก็ มันเป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ก็ให้ดูเฉยๆเนาะ ให้ดูเป็นแนวทางแค่นั้นนะคะ แต่ว่ายังไม่ต้องไปอินหรือว่าไปซีเรียสกับมันเนาะ มันยังไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อ่ะ ตัวเขานะคะในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้างเนาะหลังจากที่คุณกับเขานะคะนิ่งเงียบกันไปไม่คบไม่คุยกันไปนะคะตัวเขาเครียดนะ เครียดนะคะสิ่งที่เห็นนะ แล้วก็ในบางท่านนะคะ ในบางท่าน มันเป็นลักษณะที่ เหมือนกับว่าคุณสองคนนะ ในช่วงที่ผ่านมานะก่อนหน้านั้นน่ะคุณสองคนนะเคยรักกันนะเนี่ย เคยรักกันเคยชอบกันเคยคบกันบางท่านก็เคยจีบกันบางท่านก็คบกันไปแล้วด้วยเนี่ยเป็นคนรักกันเนี่ย แต่ว่าอยู่ดีๆนะคะคุณกับเขาก็ไม่คุยกันเนาะอืม นิ่งกันไปเลยเนี่ย จากคนที่เคยแบบว่า เข้าอกเข้าใจกันนะ มันกลายเป็นว่าความสัมพันธ์มันหยุดนิ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้น อาจจะเป็นคุณนะคะที่เงียบไปก่อนเนาะแล้วตัวเขาก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคุณเงียบไป แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าตัวเขานะคะก็ หายไปจากชีวิตคุณเนาะเนี่ย มันเหมือนกับว่าการสื่อสารการติดต่อหากันมันไม่มีอ่ะมันเงียบหายไปอ่ะ บางทีตัวเขานะคะอาจจะ เหมือนไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ ว่าเอ๊ะทำไมความสัมพันธ์มันถึงเป็นแบบนี้มันมาถึงทางตันได้ยังไงทำไมคุณถึงเงียบไปทำไมคุณถึงไม่คุยกับเขาเนาะ ตัวเขานะคะก็เลยรู้สึกว่าอ่ะถ้าคุณไม่คุยกับเขานะคะ เขาก็ไปก็ได้นะเออนะคะ เขานะคะอาจจะ หายไปจากชีวิตของคุณนะหายไปแบบเงียบๆนะคะ ไปพร้อมกับคำถามที่มันค้างคาใจเขานะ แล้วก็บางท่านนะคะอาจจะมีประเด็นมีปัญหาอะไรกันเกิดขึ้นด้วยก็ได้นะคะเนี่ย ซึ่งมันอาจจะเป็นประเด็นเป็นปัญหาที่มันสะสมกันมานานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เคลียร์กันเนาะแต่ว่าตัวเขาก็รู้สึกว่าเออคุณก็คงไม่มาเคลียร์อะไรกับเขาแล้วอะ ตัวเขาเองก็ไม่รู้จะเคลียร์อะไรกับคุณแล้วเหมือนกันนะคะ ก็ขอเลือกที่จะหันหลังแล้วก็แล้วก็จากคุณไปดีกว่าเนาะจากไปนะคะพร้อมกับคำถามพร้อมกับปัญหาแบบนั้นนะ ในบางท่านนะคะมันก็อาจจะเป็นลักษณะที่เหมือนกับว่า ถ้ามีประเด็นอะไรกันนะเหมือนว่าตัวเขาคนนั้นน่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ เอ่อหนีปัญหาก็ได้นะอาจจะเป็นคนที่ไม่อยากจะเผชิญหน้ากับปัญหาก็ได้ด้วยนะคะ พลังงานของตัวเขานะคะในเวลานี้นะเหมือนเขาอะโฟกัสที่ในเรื่องของการทำมาหากินของเขานะคะเป็นหลักเลยขยันนะคะเนี่ยทำงานอย่างเดียวเลย ทำแต่งานหาแต่เงินนะคะเนี่ย ดูแบบ ความรักมีไหมอ่ะ ดูแล้วมันไม่มีอ่ะ ดูแล้วมันเป็นอารมณ์ที่แบบเหมือนตัวเขาอ่ะ ในบางครั้งอ่ะ ตัวเขาเองอ่ะก็คิดถึงเรื่องราวเก่าๆนะคะ คิดถึงใครคนหนึ่งที่เขาก็เคยรักที่เคยรู้สึกดีด้วยอ่ะ มันอาจจะเป็นตัวคุณก็ได้แหละเนาะ เพราะว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปส่องคนรักเก่าของคุณเนาะ อ่ะ ถ้าไม่เข้าข้างตัวเองมากเกินไปนะคะ คนที่เขายังคิดถึงอยู่นั้นน่ะนะคะ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะเนี่ย เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาว่าเขาคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ ความสัมพันธ์เก่าๆ เนาะ อืม ที่ผ่านมานะคะ คุณสองคนอาจจะเคยแบบ มีเคมีที่เข้ากันเนาะ คุยอะไรก็แบบว่าเข้าอกเข้าใจกันนะ อืม เหมือนกับว่าตัวเขา เหมือนเขาก็ยังรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาอยู่นะ เพราะว่าบางท่านนะคะ คุณกับเขาอะมันอาจจะ เป็นความรักเป็นความผูกพัน ที่เหมือนกับ เหมือน คุณกับเขาเกิดมาเพื่อเป็นคู่กันอะไรประมาณนั้นนะเหมือนเขาก็รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่เนี่ยแหละเป็นคนที่เขา ตามหาเนาะแล้วก็ได้เจอนะคะได้เจอกันได้คบได้คุยกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะความสัมพันธ์มันมันไปกันไม่ได้อะมันไปกันไม่รอดอะนะ แล้วมันก็เลยต้อง ตัดใจอะนะคะหันหลังเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปนะตัวเขาอะนะคะ อ่ะแล้วก็ก่อนนอนนะคะในแต่ละคืนเนี่ยนะเหมือนว่าตัวเขาอะก็คิดถึงเรื่องคุณนั่นแหละ อืมคิดถึงเรื่องราวเก่าๆในอดีตอะส่วนใหญ่มันเป็นแบบ ภาพเก่าๆ ความทรงจำเก่าๆเรื่องราวเก่าๆระหว่างคุณกับเขานะที่เขาแบบคิดถึงชอบแบบคิดถึงคุณตอนก่อนจะนอน แล้วก็ตัวเขาอะนะคะตัวเขา อาจจะเป็นคนเด่นคนดังก็ได้ด้วยนะอาจจะเป็นดาราศิลปินนักร้องนะคะเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้เนาะเป็นคนเด่นคนดังเป็นคนที่มีหน้ามีตาในสังคมก็ได้ด้วย แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมานะคะตัวเขาเองอะหลังจากที่เขา หายไปจากชีวิตคุณอะ เขาอะ ก็พยายามฮีลจิตใจของเขาเองเหมือนกันเนาะ เหมือนเขาพยายาม เอ่อ จัดระเบียบความคิดของเขาอะเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเขาอะ เครียดมากเกินไปหรือว่าเป็นทุกข์มากเกินไปนะคะ บางทีอะนะคะตัวเขา อาจจะมีการเหมือนอธิษฐานขอพรด้วยนะก่อนจะหลับตานอนน่ะ อธิษฐานขอพร ว่าถ้าคุณกับเขายังเป็นคนที่ใช่ต่อกันอยู่ถ้าคุณกับเขายังเป็นคู่กันอยู่เนาะยังเป็นโซลเมทกันอยู่อะเหมือนเขาก็อธิษฐานอะขอให้คุณ กลับมานะคะประมาณนั้น อ่างั้นเราไปดูกันต่อเนาะว่าแล้วตัวเขานะคะจะ take action อะไรในความสัมพันธ์นี้ไหมเนาะ ตัวเขา คิดหรือว่าอยากจะ take action อยากจะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหม อืม Judgment นะคะขึ้นมาเป็นใบแรกเลย ตามมาด้วย The Hangman สามดาบนะคะ บางท่านก็มีเรื่องเจ็บปวดเสียใจกันด้วยนะเนี่ย หนึ่งเหรียญนะคะ แล้วก็หนึ่งไม้เท้า โอเคอ่ะหนึ่งเหรียญหนึ่งไม้เท้า อืม แต่ถ้าถามว่าตัวเขาจะ take action จะทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไหม สิ่งที่เห็นนะคือเหมือนตัวเขาอะ เหมือนตัวเขาอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ย ที่มันเคยจบกันไปแล้วเนี่ย ที่มันแบบแน่นิ่งกันไปแล้วเนี่ยนะ เขาอยากจะให้มันมีการรื้อฟื้นความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะ ระหว่างคุณกับเขา แต่ว่าตัวเขานะคะจะทำอะไรไหม ดูทรงแล้วเป็นแฮงแมนแบบนี้นะคะ ตัวเขาน่าจะไม่ใช่ฝ่าย take action ไม่ใช่ฝ่ายที่จะ take action อะ เออ เหมือนกับว่าเขารอคุณนะ รอให้คุณ take action ไปหาเขานะคะ เหมือนว่าเขารอให้คุณน่ะ ติดต่อหาเขาเนี่ย ทักหาเขา เออ เนี่ย กลับมาขอโอกาสนะคะ ในกันและกันอีกครั้งหนึ่งอะ อืม เหมือนว่าตัวเขาอะก็รออยู่นะ รอที่จะให้โอกาสกับคุณ รอให้คุณน่ะทักมาเนาะ เพราะว่าที่ผ่านมานะคะ ในบางท่านน่ะ มันอาจจะเคยมีประเด็นอะไรกัน ที่ทำให้ผิดหวังเจ็บปวดเสียใจกันไป บางท่านก็อาจจะเป็นในเรื่องของการใช้อารมณ์ การใช้คำพูด ใช้คำพูดที่มันตรงแรงนะคะ ทำร้ายจิตใจกัน แล้วตัวเขาอะก็ยังจำฝังใจเนาะ ว่าคุณแบบ เคยพูดอะไรที่แบบทำให้เขาแบบเจ็บปวดหัวใจ เสียดแทงหัวใจ เขาก็ยังนึกถึงคำพูดเหล่านั้น แล้วเขาก็ยังเสียใจอยู่อะเนาะ แต่ว่าในบางท่านน่ะนะคะ ในบางท่าน ในบางเคส มันก็เป็นในเรื่องราวของการที่ในอดีตอะ เอ่อ ในอดีตความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอะ มันอาจจะมีการที่ มีการดึงบุคคลอื่นเข้ามา อืม มีบุคคลอื่นนะคะ มือที่สามว่างั้นเถอะ เข้ามาน่ะ แทรกกลางในความสัมพันธ์นี้ก็ได้ด้วยนะ บางท่านนะคะ มันมีนะ ในเรื่องของรักสามเศร้านะคะ เข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ ทำให้ตัวเขานะคะ รู้สึกว่า เจ็บปวด อืม เสียใจ แต่ว่าก็ยังอยากให้โอกาสคุณอยู่นะ เออ ในบางท่านน่ะนะคะ เรื่องราวมันอาจจะผ่านกันมานานแล้วก็ได้นะเนี่ย เพราะว่าบางท่านนี่คือแบบ นิ่งเงียบกันไปนานแล้วอะ แล้วก็จบกันไปนานแล้วด้วยอะ กลายเป็นคนเก่ากันไปนานแล้วอะ อ่ะ แต่ว่าตัวเขานะคะ ก็ยังเสียใจกับอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ แต่ก็ยังอยากให้คุณติดต่อหาเขาแล้วก็ อยากจะให้โอกาสกับความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งอยู่นะคะ ถ้าให้มองจากหน้าไพ่แบบนี้เนอะ คือการที่เขารอให้คุณทักหาติดต่อหาเนี่ย ในบางท่านนะคะ พูดตามหน้าไพ่นะ เออ อย่าว่ากันอย่าโกรธกันนะ อ่ะ ก็คือทำไมเขาถึงรอให้คุณทักไป มันอาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมานะตัวคุณนะเนี่ยไปดึงบุคคลอื่นเข้ามา เข้ามาซ้อนเข้ามาแทรกกลางนะคะ ซึ่ง มัน เป็นการที่แบบ เหมือนเขาไม่ใช่ฝ่ายผิดอ่ะ เขาไม่ใช่ฝ่ายทำอ่ะ เขาไม่ใช่ฝ่ายที่ไปดึงคนอื่นเข้ามาแล้วทำให้ความสัมพันธ์มันจบไปอ่ะ เออ เขาก็เลยรู้สึกว่าต้องเป็นคุณน่ะ ที่ต้องแบบติดต่อหาเขาทักหาเขาอะ แล้วก็มาขอโอกาสจากเขาอีกครั้งหนึ่งอะ ตัวเขาอะนะคะ จริงๆเขาเป็นคนที่ เขาเป็นคนที่มีความคิดนะ อืม แล้วก็บางทีก็เป็นคนที่คิดอะไรค่อนข้างเยอะเหมือนกัน คิดเยอะ เป็นคนที่ มีเหตุผลนะคะ อืม คือถ้าตัวคุณน่ะไปคุยกับเขาอะ คุยแบบมีเหตุผล คุยแบบมีสติ คุยกันแบบดีๆอะ ตัวเขาอะรับฟังคุณนะ อ่า ก็เป็นประมาณนี้เนาะ อ่า ถ้าหากว่าคุณนะคะ ทักไปหาเขาหรือว่าติดต่อไปหาเขานะ ก็อาจจะได้มีการกลับมาเริ่มต้นพูดคุย เนาะ เริ่มต้นพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง มันก็จะเป็นการรื้อฟื้นนะคะ ความสัมพันธ์ที่มันเคยจบเคยตายกันไปแล้ว ให้มันกลับขึ้นมา อีกครั้งหนึ่ง โอเค อ่ะ งั้นเราไปส่องข้อความนะคะ จากคนรักเก่าเขาคนนั้นเนาะ ข้อความจากคนรักเก่านะคะ ของเพื่อนๆชาวธาตุดินของเรา เขาคนนั้นนะคะ มีอะไรที่ อยากฝาก อยากบอก ถึงตัวคุณเนาะ อืม แปดไม้เท้า เขาอยากบอกว่าเนี่ย แปดไม้เท้ามาเลย ควีนเหรียญนะคะ ห้าเหรียญ เหงานะ อ่ะ หนึ่งไม้เท้าก็มาอีกนะคะ เขาอยากให้คุณติดต่อหาเขานะ เขาอยากให้คุณทักหาเขา แล้วก็ The Hermit นะคะ ขึ้นมา อาจจะมีพลังงานของชาวราศีกันมาเกี่ยวข้องเนาะ อ่ะ ข้อความนะคะ จากเขาคนนั้นเขาอยากบอกว่าเขาว่ารออยู่นะเนี่ย เขารอคุณอยู่ เขารอให้คุณนะทักหา โทรหาติดต่อหาส่งข้อความหาเขา เขาอยากบอกว่า เนี่ย เขาอยากบอกว่าเขาเหงานะ เขาอยากบอกว่าเขาคิดถึงคุณ เขายังรักคุณอยู่ อืม เหมือนว่าเขาเคยรักคุณยังไง เขาก็ยังรักคุณอยู่แบบนั้นนะ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะ เออ มันเป็นความมั่นคงในจิตใจของเขานะ ที่มีให้กับคุณนะคะเนี่ย แต่ว่าที่ผ่านมานะคะ เหมือนว่าตัวเขาเองอ่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ขี้น้อยใจก็ได้นะเนี่ย เหมือนเขาเหงา เขาน้อยใจคุณ เขารู้สึกเหมือนกับว่าที่ผ่านมาน่ะ เราสองคนน่ะ คบกันคุยกันนะคะ มีกันและกันอยู่ในชีวิตเนาะ แต่ว่าไม่เห็นคุณค่าของกันและกัน แล้วก็มันมีแต่ช่องว่างนะคะ เกิดขึ้นเนาะ ทำให้คุณสองคนน่ะ ห่างเหินกัน เย็นชาใส่กัน ไม่พูดไม่คุยกัน มีอะไรก็ไม่หันหน้ามาปรึกษากันนะ ต่างคนต่างเดิน ต่างคนต่างอยู่ บางท่านคบกันคุยกันนะคะ ก็มีก็เหมือนไม่มีอ่ะ อืม เหมือนกับว่าแบบคบกันไปวันๆ แต่ว่ามันมองไม่เห็นจุดหมายปลายทางด้วยนะ ตัวเขานะคะ ก็เลยรู้สึกเหงาเหมือนกันเนาะ ที่ผ่านมาน่ะ เหมือนว่าตัวเขาอยากให้คุณแคร์เขานะ แล้วก็เอาใจใส่เขาบ้าง ดูแลเขาบ้าง เป็นห่วงเป็นใยเขาบ้าง แต่ว่าที่ผ่านมานะ มันก็มีแต่ความนิ่งเงียบ มีแต่ความเย็นชาให้กัน ในบางท่านนะคะ ที่ผ่านมานะ อาจจะอยู่ด้วยกันนะ อาจจะอยู่ด้วยกันอยู่บ้านเดียวกัน แต่ว่าต่างคนต่างอยู่เนาะ ไม่ค่อยแคร์กัน ตัวเขาก็เลยรู้สึกว่า เออ ถ้าความสัมพันธ์น่ะ ถ้ามีแล้วมันเป็นแบบนั้นน่ะ ไม่มีก็ได้นะ เพราะว่ามันมีก็เหมือนไม่มีอ่ะ มันไม่ต่างกันเลยอ่ะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ ตัวเขาอยากบอกว่าเขาเก็บตัวเงียบเลยนะ ไม่ยุ่งไม่สุงสิงอะไรกับใครนะคะ แล้วก็ ออกแนวแบบครองตัวเป็นโสดด้วยนะเนี่ย มันเป็นไพ่ The Hermit ขึ้นนะ เป็นไพ่แบบฤาษีจำศีลนะ แสดงว่า ตั้งแต่ที่คุณกับเขาเลิกคบเลิกคุยแล้วก็หายกันไป ตัวเขาอะนะคะ ไม่มีใครอีกเลย อยู่คนเดียวมาตลอด เป็นโสดมาตลอด ไม่สนใจเลยนะคะ เรื่องความรักอะ อืม เนี่ย ครองตัวเป็นโสดนะคะ มายาวนานมากอันเนี้ย เออ แล้วก็ตัวเขานะคะ อาจจะเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะ เป็นนักคิดนักเขียนนักวิเคราะห์นักปรัชญานะคะ เป็นคนที่ต้องใช้สมาธิในการทำงานค่อนข้างเยอะก็ได้ด้วย ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ตัวเขาว่าอาจจะมีการไปเรียนหรือว่าไปศึกษาหาความรู้อะไรเพิ่มเติมก็ได้ด้วยนะ อืม ข้อความนะคะ ที่เขาอยากบอกคุณเนี่ย <laughs> ที่มันชัดๆเลยอ่ะ เขารอคุณอยู่เนี่ย เออ ประมาณว่าแบบ ทักหาฉันสักทีสิ โทรหาฉันสักทีสิ ติดต่อหาฉันสักทีสิ ฉันรอเธอมานานแล้วนะ แต่ทำไม ตัวคุณแบบดูแบบนิ่งแล้วก็เงียบมากๆเลยนะ เออ เหมือนในบางครั้งนะคะ ตัวเขาเองเขาก็น้อยอกน้อยใจในโชคชะตาเหมือนกันนะ ประมาณว่าแบบ เฮ้ย ทำไมแบบ อยากมีความรักอ่ะ เออ เพราะว่าที่ผ่านมานะเหมือนตัวเขาอ่ะ การที่เขาได้เจอกับคุณน่ะ เหมือนเขารู้สึกว่าเขาได้เจอแล้วอ่ะ กับคนที่เป็นโซลเมทของเขาอ่ะ แต่ว่าพอแบบมันนานวัน คบกันไป นานวันนานวัน มันกลายเป็นว่าเนี่ย จากสองถ้วยที่มันหันหน้าเข้าหากัน มันกลายเป็นอย่างเงี้ย เออ ที่เคยหันหน้าเข้าหากันกลายเป็นว่าแบบ เออ ต่างคนต่างเดิน เออ เนี่ย ไปกันคนละทิศคนละทางนะคะ ไม่หันมามองหน้ากันเลยอะ คนที่เคยแบบแค่มองตาก็รู้ใจอะ มันกลายเป็นว่าตอนเนี้ยคุณคิดอะไรเขาก็ไม่รู้เลยว่าคุณคิดอะไรอยู่ เหมือนกับว่ามันก็อ่านใจกันไม่ออกเนาะ อ่ะ ตัวเขานะคะ บางทีเขาน้อยใจอะไรคุณอยู่ก็ได้นะเนี่ย เหมือน อยากให้คุณสนใจเขาเนาะ ไม่อยากเป็นคนที่ถูกทิ้งขว้างอยู่แบบนั้นน่ะ เหมือนเขาอยากบอกว่าตัวเขาอะเป็นคนที่มีค่านะ แต่ทำไมที่ผ่านมาคุณ มองไม่เห็นคุณค่าในตัวเขาเลย อืม อ่ะ ประมาณนั้น อารมณ์หน้าไพ่มันดูแบบเหงาๆเศร้าๆ ดูแบบอึนๆเนาะ อ่ะ มาดูไพ่ Romance Angel สิ ไพ่เขาอยากบอกอะไรนะคะ อืม True Love นะคะ ขึ้นมา Let go of control issue นะคะ แล้วก็ Calling in your soulmate อ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าคุณสองคนน่ะ การที่ตัวคุณน่ะ ตัวคุณเนี่ย ชาวธาตุดินเนี่ย เข้ามาส่องข้อความจากคนรักเก่าในคลิปนี้ ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวคุณ ยังรู้สึกอะไรกับคนเก่าๆคนคนนั้นอยู่หรือเปล่าเนาะ ถ้าหากว่าตัวคุณรู้สึกว่าเขาก็ยังเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณน่ะเนาะ ไพ่เขาก็บอกว่าให้คุณทั้งสองคนน่ะเนี่ย ต้องแบบ เหมือนกับว่าอธิษฐานเนาะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นโซเมทของคุณเช่นกัน ก็ขอให้ตัวคุณนะคะกับตัวเขาอะสื่อถึงกันเนาะ อธิษฐานถึงกัน สื่อถึงกัน เพราะว่าบางทีอะคุณกับเขาเนี่ยการที่ได้มาเจอกันนะมันก็ไม่ใช่เหตุบังเอิญนะ บางทีถ้าตัวคุณอาจจะแบบถามว่า เอ๊ะ คนที่คุณเคยเจอคนเนี้ยเขาใช่ไหม เออ หรือคุณอาจจะถามว่า เออ ตัวคุณน่ะ ได้เจอกับเนื้อคู่ของคุณหรือยัง ได้เจอกับโซเมทของคุณหรือยัง อ่ะ ได้เจอหรือยังนะคะ กับคนที่ใช่คนคนนั้นน่ะ เนี่ย ไพ่เขาก็จะตอบให้คุณนะคะว่า ใช่ คุณน่ะเจอแล้วแหละ กับคนที่เป็นคู่ของคุณ คนที่เป็นโซเมทของคุณน่ะ เนี่ย อาจจะเป็นคนคนนี้ก็ได้นะ ที่เป็นความรักที่แท้จริงนะคะ เนี่ย อืม แต่ว่าที่ผ่านมามันอาจจะมีปัญหาอะไรกันเกิดขึ้นเนาะ อาจจะมีอุปสรรคนะคะ เข้ามาขวางกั้นนะคะ ทำให้คุณสองคนต้องมีปัญหากันเนาะ แล้วก็อาจจะแบบจบกันไปนะ แต่ว่าทิศทางในความสัมพันธ์เนี้ยมันอาจจะกลับมาเริ่มต้นกันได้ใหม่อ่ะ ซึ่งมันอาจจะขึ้นอยู่กับตัวคุณเองก็ได้เนอะว่าตัวคุณนะคะ ยังอยากจะได้โอกาสจากคนเก่าของคุณอยู่ไหมเนาะ พอดูแล้วอะพลังงานของตัวเขาอะเขาก็ยังรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขาอยู่นะ และเขาก็รอให้คุณนะคะ ติดต่อหาเขาอยู่เนาะ ไพ่เขาก็บอกว่า เหมือนกับว่าให้ตัวคุณน่ะ เอ่อ ปล่อยให้สถานการณ์มันเป็นไปเนาะ อะไรมันจะเกิดนะคะ ก็ให้มันเกิดนะ อย่าไปบังคับควบคุม อย่าไป control อะไรมากเกินไป เพราะว่าบางท่านน่ะ ตัวคุณอาจจะ เหมือนกับเก็บความรู้สึกไว้ พยายามแบบ พยายามแบบฝืนตัวเอง ฝืนธรรมชาติของตัวคุณนะคะ ไพ่เขาก็เลยบอกว่า ปล่อยให้มันเป็นไปเถอะ อืม อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดนะคะ อย่าไปพยายามควบคุมอะไรไว้เนาะ อ่ะ ไพ่ Magical Time นะคะ ขึ้นมาเป็น expectation เนาะ ความคาดหวังคือความไม่คาดหวังนะ เออ บางทีนะคะ อาจจะคาดหวังอะไรกันมากเกินไปก็ได้เนาะ ที่ผ่านมานะคะ มันก็เลยผิดหวังเสียใจกันไปนะ อาจจะลองเปลี่ยนใหม่นะคะ เนาะ อย่าคาดหวังอะไรกันแบบมากเกินไปนะคะ พยายามแบบว่า เปิดใจเนาะ ทำจิตใจให้มัน สบายนะคะ แล้วก็ ไพ่เขาบอกว่าให้ตัวคุณน่ะ เหมือนกับว่าพยายามฟังเสียงข้างในหัวใจคุณ เสียงข้างในใจของคุณนะคะ มัน มันบอกกับคุณว่าอะไรเนาะ ความคิดความรู้สึกที่คุณมีต่อ คนรักเก่าของคุณเนี่ย อืม ให้ตัวคุณนะถามใจตัวเองให้ดีๆเนาะ อ่ะ แล้วก็อย่าไปบังคับ อย่าไปกดดันตัวเองมากเกินไปนะคะ บางทีมันอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่คุณคิดก็ได้นะ โอเค อ่ะ คลิปส่องคนรักเก่านะคะ ของเพื่อนๆชาวธาตุดินก็เป็นประมาณนี้เนาะ ให้ส่องกันแค่นี้พอ อ่ะ ส่องกันแค่พอกรุบกริบพอน่ารักก็พอเนาะ โอเค พลังงานเป็นประมาณนี้ ถ้าคุณอยากคุยกับเขาคุณก็ทักไปนะ เพราะว่าเขาก็รอคุณอยู่นะคะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ใช่ของคุณเป็นโซลเมทของคุณนะ ก็ลองดูนะคะ แต่ถ้าตัวคุณไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วนะ กับคนเก่าคนนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ดูแล้วก็ปล่อยผ่านไปนะคะ พลังงานอาจจะไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องราวของคุณก็ได้นะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆทุกท่านนะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปกันนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆคอมเมนต์ที่น่ารักด้วยนะคะ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ